พากันเล่นอะไรเนี่ย
จุดไฟค่ะ
ฮะ อะไรนะ
จุดไฟ
จุดไฟสมัยอะไร
สมัยโบราณ
สมัยตะกี้ตะเก่าคนไหนเนี่ย
ของน้ำเพชรทำไมหนูถูไปถูมามันขิวอะดมดูไม่
ไหน
มันขิวมันไหม้เลย
มันจะเกิดไฟแล้ว เขามันมีสำลีนะระวังเหยียบโทรศัพท์เด้อ
หักแล้วอ่ะมันหัก
เขามันมีสำลี
อะไรนะ
เขามันมีสำลีเอามาลอง
สำลีอะไรอ่ะ
นะครับก็สำลีก็นุนฝ้ายนะ เขาก็เอามาจับไว้แบบนี้นี่ จับไว้ เหมือน
อ๋อเหมือนเสื้อเหรอที่เขาเอามา
เออนั่นแหละ
ใส่กับลูกอนันต์เพชร
เขาก็จะเอามาจับไว้แบบ ใกล้ๆ
ไม่อยากทำตามทุกคนเพชรทำไม่เป็น
ใกล้ๆของเรา นั่นแหละเขาก็จะมา
อะไรเป็นอะไร นี่มือไหนเอามาดูหน่อย เลือดยิ้ม เลือดออกในเลย
ทุบมือตัวเองแล้วนะ
เลือดออกในเลยไม่เป็นไรเดี๋ยว
เห็นไหมล่ะ เนี่ย เล่นแล้วก็ต้องระวังด้วย
ไม่ได้เล่นอันนี้ทำจริง
อย่าทุบ ทำจริงนั่นแหละยิ่งระวัง
หนูเอานั่นไปแล้วหนูไปจับแบบนี้มันโดนตรงเนี้ย
นี่นะครับอันนี้ก็ น้องเพชรน้องพลอยนะครับเล่นไม้ขีดไฟสมัยโบราณ
หนูอ่ะพาทำหนูเอาไปให้เขาดมแล้วเขาก็บอกว่าคิ้วแล้วก็มาทำจอดบ้าน
เออ เออ
แบนก็ละมาก
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องตองก็จะไปเต่างอยกับเพื่อนๆแล้วก็พ่อๆนะคะ
<laughs> จะมีใครด้วยมีกี่คน
รอ
สวัสดีค่ะน้องตองค่ะทำไม
สวัสดีค่ะน้องพลอยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเพชรค่ะ
สวัสดีค่ะน้องลุงหว่างค่ะ
<laughs> เอานี่ก็เราก็ไปเต่างอยกันนะครับสิ
น้องหวัง เปิดแล้วต้องรีบถือนะ
หน้ากองเรื่องหมากๆเลยอะ
<laughs> ก็บอกแล้วใส่ชุดทอง
แต่เรื่องทอง
ใส่ชุดเหลืองนั่นแหละ
โอ้โห
ใครใส่ชุดทอง
ได้แล้ว
พ่อ
ก็ใส่ชุดนี้ ใส่ชุดธรรมดา
นำโชคขอเงิน ต้องจับแล้วเหรอ
ใส่ชุดธรรมดา
ใช่
เราจะลงไปเต่างอย ไปดูเต่าอีกบ่ <laughs> เต่าก็มี
เฮ้ย
เต่าก็เราดูเยอะแยะเลยโอ้เราต้องซื้อผักไปให้มันกิน
หนูอยากไปดูเต่างอยเก็บผักข้างทางไหม เก็บผักบุ้ง
เก็บที่ไหน
เก็บ
แล้วก็เก็บกระเป๋าอ่ะ
แถวนี้บ่
ไม่เหรอ
แถวนี้มันก็มีผักบุ้งอยู่
ไม่ผักบุ้งเลยเหรอ
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนผักบุ้งนะ
เห็นแล้วตอนนั้นเราไป ไปซื้อกับสาวปาน
เดี๋ยวลุงหว่างจะให้ตังค์คนละ 100 คนละ 100
ขอบคุณค่ะ
ซื้อของกินนะ
ค่ะ
จากพี่ตุ๊กนะ ต้องขอบคุณพี่ตุ๊ก
ขอบคุณพี่ตุ๊กมากๆ เลยนะคะ เดี๋ยวถือให้หน่อย
เพราะว่าพี่ตุ๊กจัด
ขอให้พี่ตุ๊กนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ การงานการเงินก็ขอให้ลื่นไหลนะคะ ขอให้ครอบครัวของพี่ตุ๊กนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ ความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ ขอให้องค์ปู่ปาริจิตนาคราชคุ้มครองพี่ตุ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ตุ๊กมากๆ เลยนะคะ ขอให้ได้คืนล้านเท่า ขอให้ไม่เจ็บไม่จน คิดสิ่งไหนขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้องค์ปู่ปาริจิตคุ้มครองนะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไป เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลานต่อไปเรื่อยๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ วันนี้ก็
ขอให้พี่ตุ๊กสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว ใจดีแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ครับ เอานะครับ วันนี้ก็น้องตอง น้องเพชร น้องพลอยนะครับ ก็อวยพรให้พี่ตุ๊กนะครับ มีความสุข มีความเจริญนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอให้พี่ตุ๊กนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไป เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของทุกๆ คนนะครับ นะครับ นี่ก็จะไป
เดี๋ยวเราก็จะวาร์ปไปเต่างอยเลย
แป๊บนึง ครับ นี่ก็จอดอยู่ที่เต่างอย คือโม่แท้ล่ะ
นี่มันเป็นสีอันนี้ซื้อ
เปลี่ยนเปลี่ยนเอา ไม่ได้ปรับ ไม่ได้ปรับโทรศัพท์
เราก็มาถึงที่เต่างอยแล้วนะคะ
ครับ เราก็ถึงเต่างอยไปแล้วนะครับ เอฟซี นะครับ นี่ก็จากพี่ตุ๊กนะครับ น้องตองนะครับ อันนี้ก็จากพี่ตุ๊กนะครับ ก็เอาตังค์ให้เด็กๆ นะครับ คนละ 100 นะครับ คนละ 100 เนี่ยเลย เอา นะครับ นี่ก็เงินจากพี่ตุ๊กนะครับ เอฟซี นะครับ ก็คนละ 100 นะครับ ให้ซื้อขนมนมเนยกินนะครับ นี่ก็ให้น้ำเพชรก่อนครับ อันนี้ก็น้องพลอย
ค่ะ ป้าตุ๊ก ขอให้ป้าตุ๊กได้คืนล้านเท่าหมื่นเท่านะคะ ขอให้ไม่เจ็บไม่จน ขอให้คิดสิ่งไหนขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสี่ทิศสามทาง ขอให้ป้าตุ๊กไปไหนก็ขอให้มีแต่ความปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นะครับ นี่ก็มาสามคนก็คนละ 100 นะครับ ก็ซื้ออยู่ซื้อกินเนี่ยก็อิ่มอยู่นะครับ เอฟซี 100 น้องตองนะครับ เอฟซี นะครับ อันนี้ก็น้องตองก็ ครับ วันนี้ก็ลุงหว่างก็ต้องได้มานั่งเฝ้าน้องตอง น้องพลอย น้องเพชรนะครับ เอฟซี ให้เขาเล่นน้ำก่อน เล่นน้ำสนุกเลยนะครับ นู่น ไม่อยากกลับเลยนะครับ เอฟซี คนกลับก็ไม่อยากกลับเลย มีเพื่อนๆ มาแล้ว กลัวน้ำแล้ว <laughs> มีเพื่อนๆ มาเล่นด้วยแล้วครับ เอฟซี พอเจอกันปั๊บ แล้วคุยกันเลยครับ เอฟซี เอาแล้วครับ <laughs> วัดระดับกันแล้วนะครับ เอฟซี น้องพลอย ไป ไป กลับ กลับ ไปเนี่ย กลับเถอะ กลับ กลับ นี่นะครับ อันนี้ก็แก๊สนะครับ เรามาดูชมแก๊ส หัวเตาครับ หัวเตาเดียวนะครับ
จ่ายข้างหน้า
แล้วก็มาซื้อแล้วนะครับ
ครับผม เคาน์เตอร์เลยครับ
นะครับ อันนี้ก็เอาหัวเตาด้วย
เขาจะมาให้ผมเหรอ
นี่นะครับ นี่ก็ถังแก๊สนะครับ เอฟซี ก็จะเอารุ่นนี้นะครับ เอฟซี นะ รุ่นนี้นะครับ เอฟซี รุ่นนี้นะครับ
35 ครับ 3600
ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวลุงหว่างก็เอาถังใหญ่นี้นะครับ เอาถังใหญ่นี้นะครับ เอฟซี นะครับ อันนี้ก็ ปตท. นะครับ รุ่นนี้นะครับ ครับ รวมทั้งหมดก็ 3,000 นะครับ ถ้วนนะครับ 3,000 ถ้วนนะครับ รวมทั้งหัวด้วยนะครับ เอฟซี 3,000 ถ้วนนะครับ นะครับ มาร้านนะครับ มาร้านค้า ซื้ออะไร ตัวเปียกอยู่ เอ๊ะ นะครับ ซื้อของอยู่ครับ เอฟซี